ขอกราบพัฒนานะครับพระคุณเจ้าวัดโบสถ์นะครับสี่รูปโดยพระเดชพระคุณนะครับ
ตักบาตรเรื่องวันไทยเมื่อคืนก็สวดมนต์ข้ามปี ยังตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรดีแล้วมันก็ดีอยู่แล้วแต่ยังแต่ยังไม่พอ ชีวิตมนุษย์ต้องให้ดีกว่านี้ดีไปเรื่อยๆที่ดีที่สุดก็คืออะไรไม่ใช่เป๊ปซี่นะจะให้พรญาติโยมวันนี้ก็ได้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นะ ยังไม่ได้กลับบ้านไปหาครอบครัวไปหาพ่อแม่ไปรับพรปีใหม่อะไรกันเลยนะมาปฏิบัติธรรมนะเสียสละมากนะเพราะฉะนั้นญาติโยมก็ใส่บาตรกันเนี่ย พยายามเสียสละหน่อยเพราะ ปลุกลูกหลานญาติโยมด้วยเพราะว่าวันนี้วันวันปีนี้พอมันจะได้ไม่เสียเวลาพระคุณเจ้าก็จะให้พรก่อนเดี๋ยวรับบาตรแล้วคุณเจ้าก็จะแยกย้ายกลับอารามต่างๆทั้งหมดสิบสามวาสมิทโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะ
พระพุทธรูปได้เลย ใส่นะครับถวายให้ในพานพระพุทธรูปเลยนะครับ ท่านนะครับ ได้สอนไว้ในหลัก บวชโตนะคุยโกหัง เรายังไม่ตายนะอย่าเย่อหยิ่งเลิกชิงชัง เลิกเบียดบังลาภหลวงเลิกลวงกัน เรายังไม่ตาย นะครับพระพุทธเจ้า รวมนะครับหกสิบเจ็ดรูป ที่มีท่านนะครับ ประพฤติดีปฏิบัติชอบ แต่ว่าศีลทานภาวนาท่านบอกอย่าเลยละอุตสาหะหมั่นสร้างทางสวรรค์ นิสัยสมท่านนะครับเดินนะครับรับบิณฑบาตครบจบจนถึงนะครับจุดสุดท้าย สองปีที่คณะส่วนราชการปฏิบัติธรรม เห็นไหมท่านปฏิบัติธรรม แต่อย่างนี้ก็พาให้นะครับอย่างเขาเรียก ใต้ผู้บังคับบัญชาพี่น้องประชาชนก็พระพุทธรูป พระนิรันดร์จะได้นะครับปราศจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง
ของวัดโบสถ์ประสานก็ลูกศิษย์ของวัดโคเมศของวัดนิเวศ เพราะวัดโคเมศของวัดนิเวศเป็นสำนักเรียนใหญ่ เป็นสำนักเรียนใหญ่มีพระภิกษุสามเณรเป็นร้อย ให้ท่านจะได้ได้เก็บไปไว้ฉัน